ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาส่งรถมือสองให้กับพี่วัชระนะคะททหารหอหีบ 281 นะคะ กับรถสีชมพูคาดเขียวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่วัชระนะคะ สวัสดีค่ะพี่วัชระ
สวัสดีครับ
ค่ะไม่ทราบว่ามาออกรถที่ไหนคะ
เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะ กับโปรโมชั่นที่เท่าไหร่คะพี่
ครับ 5,000 บาทจบจริงครับ
5,000 บาทจบจริงนะคะ
ครับเอกสารครบ7 วันได้รถครับ
5,000 บาท รับรถจริง จบที่ 5,000 บาทจริง ไม่ใช้คนค้ำเนาะ
ไม่ใช่คนขับครับ
ค่ะได้รถจริงใช้เวลาออกรถกี่วันนะคะ
ใช้เวลา 5-6 วันครับ
5-6 วันก็ได้รถรับรถแล้วนะคะ เป็นเจ้าของรถแท็กซี่มือสองคันนี้ไปถูกใจไหมคะพี่
ครับ เป็น ครับ ถูกใจครับ
สวยถูกใจนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการมาออกรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ